แบบทุกครั้งที่อุ้มไปฉีดต้องมีคน direct มาแล้วอย่างน้อยสองคนนะคะว่าว่าอันตรายไหมนะคะ ก็คือต้องบอกเลยว่าแบบไม่อันตรายนะคะ อันนี้ของหนูนี่เป็นฉีดคือเป็นสูตรไหนนะคะ
อ่าอันนี้เป็นสูตร Vital Gold ค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะช่องทีพีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาบอกประสบการณ์นะคะ การไปฉีดวิตามินผิวกันนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าอุ้มเป็นคนที่ฉีดเป็นประจำอยู่แล้ว หลายๆคนน่าจะเคยเห็นผ่าน story ไอ จี ที่เวลาอุ้มแบบไปฉีดแล้วก็มี tag ลงอะไรอย่างงี้นะคะ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาอุ้มไปฉีดเนี่ยส่วนใหญ่คนจะชอบทักมาถามนะคะ direct มาถามว่าแบบเอ้ยมันดีไหมมันเห็นผลจริงหรือเปล่ามันแบบมีความอันตรายอะไรยังไงบ้างเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังด้วยนะคะ ว่าตั้งแต่ไปฉีดมาเนี่ยแบบมีเห็นผลอะไรยังไงบ้างนั่นเอง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่ากันบนรถเพราะว่าตอนนี้คือสายแล้ว แล้วเราก็ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันบนรถค่ะ คือปกติแล้วนะคะที่อุ้มแบบไปฉีดเนี่ยอุ้มจะไปฉีดที่กังนัมคลินิกนะคะซึ่งอุ้มไปเนี่ยปกติแล้วก็คือก็จะเป็นอยู่ที่ว่าความว่างของในช่วงเวลานั้นนะคะ แบบอ่ะสมมติอาทิตย์นี้ว่างอะไรเงี้ยอาจจะเข้าไปฉีดนะคะ อาทิตย์หน้าไม่ว่างก็เว้นไว้อะไรแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ครั้งไปเนาะแล้วก็มีหลายคนนะคะที่ถามเข้ามาว่าแบบเออวิตามินผิวที่แบบไปฉีดกันอ่ะมันแบบคืออะไรยังไงบ้างนะคะ คือไอตัววิตามินผิวตัวเนี้ยค่ะมันคือวิตามินซีมันคือเป็นวิตามินเดียวกับที่แบบอยู่ในผลไม้ เพียงแต่ว่ามันเป็นรูปแบบของการฉีดแทนนะคะ คือไอผลไม้หลายคนจะงงว่าเอ้าแล้วมันเหมือนในผลไม้แล้วจะไปฉีดเพิ่มทำไมใช่ไหมตัวผลไม้เนี่ยเวลาเราทานเข้าไปอ่ะมันจะวิตามินจะดูดซึมเข้าร่างกายได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งมันก็คือถือว่าแค่ครึ่งเดียวเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราไปฉีดเนี่ยมันจะ drip เข้าเส้นเลือดโดยตรงนะคะแล้วมันก็จะเข้าไปในร่างกายเราพอดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะแบบเผื่อบางคนที่แบบอยากจะได้วิตามินซีแต่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบทานผลไม้อะไรเงี้ยก็ลองวิธีนี้ดูก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่แบบคนถามมาเยอะมาก แบบทุกครั้งที่อุ้มไปฉีดต้องมีคน direct มาแล้วอย่างน้อยสองคนนะคะว่าว่าอันตรายไหมนะคะ ก็คือต้องบอกเลยว่าแบบไม่อันตรายนะคะ แต่ว่าต้องเป็นวิตามินล้วนๆเท่านั้นนะคะ ต้องเป็นวิตามินแท้เพราะว่ามันจะเป็นวิตามินตัวเดียวกับแบบในผลไม้เลยเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถฉีดเข้าร่างกายได้เลยค่ะ แล้วก็ต้องมีอย.รับรองด้วยนะคะ ซึ่งปกติแล้วอุ้มไปฉีดที่กังนัมคลินิกเนี่ยก็คือมีอย.รับรองอยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือปลอดภัยแน่นอน แต่ว่าก็คือการฉีดอันนี้เนี่ยก็คือจะต้องไม่มีส่วนผสมของกลูตาไทโอนเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามีกลูตาไทโอนเนี่ยตัวนี้จะถือว่าแบบผิดกฎหมายละ เพราะว่ามันจะไม่มีอย.รับรองค่ะ แล้วก็อาจจะเกิดอันตรายต่อร่างกายเรานะคะ แบบคิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นบางข่าวที่แบบว่าเฮ้ยไปฉีดวิตามินผิวแล้วทำไมแบบตายทำไมรู้สึกเกิดอาการแพ้หรือว่าระคายเคืองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยมันก็อาจจะเกิดที่ว่าไอ้วิตามินที่เราได้รับไปตรงนั้นมันจะมีเกิดการผสมของตัวกลูตาไปด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้รับวิตามินแท้ไม่ได้มีอย.รับรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เกิดแบบนั้นขึ้นมาได้นะคะ ก็ต้องแบบว่าเลือกคลินิกที่เราแบบว่าปลอดภัยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งอุ้มก็คือแนะนำกังนัมเพราะว่าปกติอุ้มก็คือไปทำแล้วก็ไม่ได้เกิดระคายเคืองหรือว่าอะไรเลย แล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะคะ ที่ถามกันเข้ามาเยอะมากว่าแบบเอ้ยแบบการฉีดวิตามินเนี่ยมันจะช่วยทำให้แบบผิวขาวขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ คือต้องบอกว่าไอ้ตัววิตามินผิวเนี่ยที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยทำให้ผิวเราขาวนะคะ แต่มันเป็นการช่วยทำให้ผิวเราดูใสขึ้น เพราะมันเป็นเหมือนกับการเร่งกระตุ้นผลัดเซลล์ผิวให้ดูแบบกระจ่างใสดูแบบมีออร่ามากขึ้นนั่นเองนะคะ คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเจอแบบตามถนนหรืออะไรเงี้ยแบบที่เดินผ่านไปผ่านมารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผิวเขาดูขาวดูใสดูแบบว่ามีออร่ามากขนาดนั้นใช่ไหมส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากการที่ แบบมีวิตามินในร่างกายนั่นเองนะคะทั้งการกินหรือว่าการฉีดก็ได้เลยนะแล้วแต่เลย อย่างของอุ้มเนี้ยที่เคยฉีดมาเนี่ยก็ส่วนตัวที่รู้สึกอย่างชัดเจนเลยก็คือรู้สึกว่าผิวของตัวเองเนี่ยรู้สึกมันใสขึ้นแล้วก็ดูแบบมีออร่ามากขึ้นนะคะรวมถึงเพื่อนก็ทักมาเหมือนกันว่าแบบทำไมไปทำอะไรมาแบบผิวดูใสขึ้น ทุกวันนี้คุณแม่ก็ยังทักอยู่เหมือนกันนะคะว่าผิวแบบดูใสดูแบบสุขภาพดีเพราะซึ่งถามว่าส่วนตัวชอบไหมเนี่ยคือต้องบอกว่าชอบมากๆเพราะว่ามันจะต่างกับการทาครีมอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะคือการที่เราฉีดวิตามินเข้าผิวเนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนแบบการเร่งใช่ไหมแล้วมันแป๊บเดียวก็คือเสร็จแล้วมันก็จะเห็นผลอย่างไวการทาครีมเนี่ยถามว่าเห็นผลไหมมันเห็นผลแหละแต่ว่ากว่าจะเห็นผลคือมันนานแบบเราต้องสะสมไปเรื่อยๆใช่มันจะต้องใช้เวลาแบบต้องทาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วแบบว่าคนที่ขี้เกียจทาครีมแบบอุ้มก็คือฉันเหนื่อยมากนะ <laughs> ก็เลยแบบเออเป็นการฉีดแทนแล้วมันก็รู้สึกว่าเออผิวเราก็ดูแบบดีขึ้นมาก ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะจะไปฉีดวิตามินผิวที่กังนัมคลินิกกันนั่นเองนะคะนี่ก็คือกำลังจะไปแล้วก็ใกล้ถึงแล้วด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวิตามินสูตรที่อุ้มฉีดเนี่ยปกติแล้วเป็นสูตรไหนนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วยเรื่องอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่คลินิกเผื่อใครแบบอยากฉีดจะได้แบบมาฉีดสูตรเดียวกับอุ้มก็ได้ ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่กังนัมคลินิกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือสาขาที่อุ้มอยู่เนี่ยเป็นสาขาสยามสแควร์วันเนาะซึ่งในไทยเนี่ยเขาจะมีกังนัมอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าสาขานั่นเองเนาะแล้วก็อุ้มมาเคยมาสาขานี้แล้วเพียงแต่ว่าตอนนั้นที่มาเนี่ยเป็นการมาเลเซอร์ขนนะคะ รอบนี้ก็มาฉีดผิวนั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือกรอกข้อมูลไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นให้เช็คชื่อเนาะเพราะอุ้มมีประวัติที่นี่ไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอคิวพี่เขาเรียกอีกทีนึง ตอนนี้ก็คือพร้อมเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าไปในห้องกันเลยค่ะ นี่นี่ก็คือเป็นห้องนะคะ ที่แบบต้องมาฉีดวิตามินผิวกันนั่นเองก็คือกว้างมาก ก็คือไม่ได้มาฉีดนานแล้วด้วยก็ อันนี้เดี๋ยวก็รอพี่เขาเตรียมยาก่อนนะคะ ก่อนที่จะฉีดกัน
เคยฉีดวิตามินมาก่อนเนาะไม่มีแพ้ยาแพ้อาหารเลยนะคะ
ใช่ค่ะไม่แพ้ค่ะ
เจ็บนิดนึงนะ
ไม่เจ็บเลยแบบไม่รู้สึก
แบมือได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ อันนี้ของหนูนี่เป็นฉีดคือเป็นสูตรไหนนะคะ
อ่าอันนี้เป็นสูตร Vital Gold ค่ะเป็นสูตรเฉพาะของทางคลินิก
อันนี้คือปกติแล้วมันจะช่วยเรื่องยังไงบ้างนะคะ
คือมันเป็นวิตามินซีเพียวค่ะจะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันช่วยเรื่องคนที่เป็นภูมิแพ้อะค่ะก็จะเหมาะกับคนที่เป็นภูมิแพ้ส่วนเรื่องผิวก็จะช่วยแบบมันจะทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นดูนุ่มลื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือเหมาะเลยเพราะว่าเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว
อืม
ใช่แล้วปกติคืออุ้มก็คือฉีดสูตรนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะอย่างนี้คือถ้าสมมติแบบคนอยากมาฉีดอย่างเงี้ยควรแบบประมาณกี่ครั้งยังไงบ้าง
หมายถึงว่าฉีดหนึ่งครั้งอะค่ะหนึ่งโดสอย่างเงี้ยก็
อืม
มา maintain ได้ทุกอาทิตย์เลยอะค่ะถ้าเกิดมีเวลาว่างเนาะมาได้ทุกอาทิตย์ก็ก็โอเคเลยจะอืมแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อยุ่งอย่างเงี้ยค่ะมาอาทิตย์หนึ่งฉีดฉีดครั้งละสามเข็มหรือถึงห้าเข็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ได้แล้วก็ค่อยมาแบบทุกเดือนเอาอะไรเงี้ย
ก็โอเคเลย อื ก็แล้วแต่ละคนด้วยเนาะว่าแบบอยากฉีดประมาณไหน
อืม ใช่ค่ะ
ปกติน้องอุ้มฉีดกี่โดส
ปกติของอุ้มก็ห้าโดสไปเลยทีเดียวก็คือสูงสุดแล้วด้วยใช่ไหมคะห้าโดสต่อหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะต่อหนึ่งครั้ง
ใช่ของอุ้มก็ปกติก็ห้าโดสไปเลยอืมแต่แล้วถ้าสมมติแบบอายุขั้นต่ำอย่างเงี้ยมีกำหนดไว้ไหมคะว่าแบบต้องประมาณไหน
อืม คือสำหรับที่เนี้ยก็คือแบบจะสิบห้าขึ้นไปมาฉีดได้อะไรเงี้ยค่ะอืม
อืมแล้วถ้าสมมติแบบมีคนแบบเด็กกว่านี้แบบอยากฉีดอย่างนี้ได้ไหมคะ
คือความจริงตัวเนี้ยมันเป็นวิตามินซีเนาะมันก็ไม่ได้อันตรายอะไรถ้าเกิดว่าไม่ได้มีแพ้อาหารแพ้ยาอะไรเงี้ยฉีดได้แต่ว่าควรมีผู้ปกครองมาด้วยถ้าอายุต่ำกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม จะได้แบบเกิดเซ็นใบรับรองอะไรอย่างงี้เนาะ
อืมใช่ค่ะอืม
ใช่ประมาณนี้เลยแบบที่หลายคนสงสัยกันนะคะก็ตอบไว้ให้เรียบร้อยแล้วคือปกติแล้วเวลาอุ้มฉีดเนี่ยอุ้มจะฉีดประมาณห้าโดสนะคะแต่ว่าคือเวลาอุ้มฉีดเนี่ยก็คือจะมาแบบอ่าเดือนนึงมาครั้งนึงอะไรอย่างงี้หนูก็คือแบบไม่ค่อยว่างขนาดนั้นก็เลยแบบเออมามาเว้นๆอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบทีเดียวไปเลยห้าโดสแต่ว่าถ้าใครที่มาแบบฉีดครั้งละโดสอะไรเงี้ยก็มาทุกสัปดาห์เลยก็ได้แบบมาทุกครั้งที่แบบว่างอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันอืมแล้วถ้าสมมติแบบอยากมาฉีดอย่างเงี้ยควรแบบประมาณกี่ครั้งถึงจะแบบเริ่มเห็นผลบ้างค่ะ
อืมคือแล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละคนว่าเราแบบดูดซึมไปใช้ได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ละครั้งแต่บางคนก็แบบสองครั้งสามครั้งอะเขาก็รู้สึกว่าผิวนุ่มลื่นขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสูตรเนี้ยมันไม่ได้ช่วยให้ผิวแบบขาวแบบเปลี่ยนเฉดสีแล้วมันจะทำให้ผิวดูแบบสุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าอยากผิวแบบผิวขาวเปลี่ยนเฉดสีขึ้นอะไรเงี้ยลองสอบถามที่คลินิกได้
อืมอืม อืม ได้เลยค่ะยังไงก็ใครที่สนใจเนี่ยอยากจะแบบลองสูตรไหนเนี่ยก็ลองมาถามพี่ๆทางคลินิกก็ได้ก็คือใจดีมากเขาจะแบบคอยแนะนำตลอดทุกคนไปลองแป๊บเดียวก็คือจะเสร็จแล้วชวนคุยอย่างเดียวเลย <laughs> อ่ะถ้าสมมติแบบฉีดเสร็จอะไรเงี้ยต้องแบบมีข้อห้ามอะไรไหมคะหรือว่าแบบได้ปกติที่ใช้เลย
<laughs> ได้ปกติเลยค่ะไม่มีข้อห้ามอะไร
อยากออกกำลังกายหรืออยากกินอะไรก็ได้ปกติเลยเนาะ
ได้ได้ค่ะมันไม่ได้มีผลอะไรกัน
อ๋อ
หมายถึงว่าตรงตรงที่ฉีดไปเนี่ยค่ะมันไม่ได้เจ็บหน้าคือมันไม่ได้เจ็บอะ <laughs> หลังฉีดก็ไม่ได้มีปวดอาการปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ อ๋อเออใช่ ก็เพราะงั้นก็ได้ปกติเลยอยากกินอะไรก็กินนะคะเดี๋ยวเจอเลยฉีดเสร็จสั่งชานมต่อนี่
ใช่
แต่ว่าก็คือไม่มีความเจ็บหรือว่าแบบปวดเลยเลยนะตั้งแต่แบบตอนที่เอาเข็มลงอะไรเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเออแต่แบบเห็นมีตอนนั้นเคยถ่ายลงไอจีอยู่แต่มีน้องแบบทักมาบอกว่าดูน่ากลัวอะไรเงี้ยจะบอกว่ามาได้แบบไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้เจ็บด้วยนะคะพี่พยาบาลมือเบามาก
รีวิวหน่อยเผื่อแบบ
นี่อันนี้เขาก็จะเอาออกแล้วนะคะลุ้นไปด้วย โล่งเลย
มันมันมันรู้สึกนิดนึงตอนดึงเข็มออก
ใช่แต่ว่าตอนใส่เข้าไปก็คือไม่รู้สึกเลยพี่พยาบาลมือเบามาก
ก็อย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำสักสิบห้านาทีแรกค่ะอืม
อืม
อ๋อให้มันวิตามินอยู่เนาะ
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้เขาก็ห้ามเข้าห้องน้ำประมาณสิบห้านาทีเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะประมาณสิบห้านาทีค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยปกติได้เลย
อืม
เพื่อให้วิตามินยังอยู่ในร่างกายค่ะเรียบร้อยแล้วไวมากแป๊บเดียวเท่านั้นแล้วคือไม่เจ็บเลยนะคะ
ประมาณกี่นาทีเอง
ไม่ถึงนาที
โอ้แป๊บเดียวเองไม่ถึงนาทีเท่านั้นนะคะคือแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วว่าแบบโต๊ะเดียวอะไรอย่างงี้เนาะแป๊บเดียวเองทุกคนลอง ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน
I've got this feeling.
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนอะที่อุ้มไปฉีดมานะคะเป็นวิตามินผิวเนอะคือต้องบอกเลยว่าแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะโดสหนึ่งเนี่ยก็คือไม่ถึงนาทีด้วยคือแป๊บเดียวแล้วพี่พยาบาลคือมือเบามากแล้วเขาก็จะชวนคุยด้วยนะคะคือน่ารักมากแบบสงสัยตรงไหนเนี่ยสามารถแบบถามได้เลยนะคะวันนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกันที่ว่าอุ้มมาแบบอธิบายให้ฟังเนอะว่าแบบเออประสบการณ์การแบบฉีดเนี่ยเป็นยังไงบ้างน่ากลัวหรือว่าไม่น่ากลัวยังไงบ้างนะคะรวมถึงคำถามที่หลายๆคนเนี่ยชอบถามกันนะคะซึ่งถ้าใครแบบมีความถามมากกว่านี้เนี่ยสามารถมาถามทางคลินิกได้โดยตรงเลยนะคะหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวอุ้มจะแบบมานั่งไล่ตอบให้นะคะซึ่งอันนี้นะคะอุ้มก็เป็นเหมือนแบบให้ความรู้ไปแล้วเนอะว่าแบบเออการฉีดวิตามินผิวเนี่ยมันแบบเป็นยังไงบ้างนะคะก็แบบอยากจะแนะนำให้ทุกคนมาลองมากๆซึ่งหลายๆคนเนี่ยดูคลิปนี้แล้วก็อาจจะแบบเอ้ยอยากจะแบบมาลองฉีดบ้างอะไรบ้างเนอะซึ่งตอนนี้นะคะเขามีโปรสำหรับคนที่ยังไม่เคยฉีดวิตามินนั่นเองค่ะก็คือหนึ่งโดสเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะจากห้าร้อยบาทนั่นเองก็นะคะใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ แอดกังนัมคลินิกตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ทักบอกพี่ๆแอดมินได้เลยค่ะว่าจะมาเติมวิตามินผิวราคาเก้าสิบเก้าบาทนั่นเองค่ะก็คือแบบคุ้มมากๆทุกคนอยากจะแบบให้ลองกันซึ่งตอนนี้นะคะเขามีประมาณยี่สิบกว่าสาขาทั่วกทมแล้วนั่นเองนะคะแบบเกือบทุกเซ็นทรัลเลยเกือบทุกห้างเลยนะคะสามารถไปหากันได้อย่างแถวบ้านอุ้มอย่างเงี้ยเซ็นสองอย่างเงี้ยก็คือมีเหมือนกันนะคะรวมถึงว่าต่างจังหวัดเนี่ยก็ใกล้จะเปิดสาขาแล้วด้วยนะคะใครที่สนใจเนี่ยก็รอเลยชาวต่างจังหวัดเนี่ยได้เติมกันแน่นอนยังไงคลิปนี้นะคะอุ้มก็เป็นเหมือนแบบบอกแนวทางแล้วเนอะสำหรับใครที่แบบอยากจะลองแบบฉีดวิตามินเข้าผิวดูอะไรอย่างงี้นะคะก็ถือว่าเป็นแบบแนวทางในการแบบมาลองฉีดกันได้นะคะแบบเผื่อใครที่อายุแบบสิบห้าปีแล้วหรือว่าแบบต่ำกว่าสิบห้าแล้วอยากจะมาฉีดจริงๆเนี่ยก็ลองคุยปรึกษาผู้ปกครองดูนะคะแล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยมาเซ็นกันได้เลยนะคะมาเซ็นชื่อแบบว่ายืนยันว่าเออสามารถแบบมาฉีดได้อะไรอย่างงี้นะคะยังไงก็แนะนำมากเพราะว่าอุ้มก็ฉีดมาตั้งแต่ตอนสิบห้าจนตอนนี้สิบหกก็ยังฉีดอยู่นะคะลองมากันได้ยังไงก็นะคะถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ไว้เจอกันอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายอุ้มจะไปหาอะไรกินต่อ